เพราะฉะนั้นขอให้เราตัดสินใจในตอนนี้นะครับ อยากจะเปิดตาใจเชื่อพระเยซู หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ได้ชีวิตนิรันดร์ สวัสดีครับ ผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLeeกำลังรับใช้ Campus Mission ที่กรุงเทพอยู่ และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐเพื่อพวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทย ให้กลับใจเชื่อใหม่เชื่อพระเยซู และได้รับความรอด แล้วก็เติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูด้วย หัวข้อพระวจนะของวันนี้คืออุปมาเรื่องสวนองุ่นและคนเช่า ข้อจดจำนั้นมาระโกบทที่สิบสองข้อที่หก เจ้าของสวนนั้นยังมีอีกคนหนึ่งเหลืออยู่ เป็นบุตรชายที่รักมาก เขาใช้บุตรชายคนนั้นไปเป็นครั้งสุดท้าย พูดว่า พวกเขาคงจะเคารพบุตรชายของเรา พระวจนะของวันนี้เป็นคำอุปมาที่พระเยซูตรัสกับพวกคนยิวที่จะฆ่าพระเยซูเสีย ซึ่งพวกเขาไม่รู้ว่าการฆ่าพระเยซูเป็นความบาปมากน้อยแค่ไหน และก็พวกเขาไม่ทราบว่าพระเจ้าทรงอดทนพวกเขามากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งในคำอุปมานี้เจ้าของสวนเป็นพระเจ้าใช่ไหมครับ พระเจ้าทรงเตรียมสวนองุ่นอย่างเรียบร้อยนะ เตรียมพร้อมที่จะ สามารถที่จะเกิดผลได้ ให้เช่ากับคนเช่านี่เป็นคนยิวใช่ไหมครับ แล้วก็เจ้าของก็ไปต่างประเทศ เมื่อถึงฤดูผลองุ่น เจ้าของสวนจึงใช้ทาสคนหนึ่งไปหาคนเช่าสวนเหล่านั้น เพื่อจะขอรับสวนแบ่งผลองุ่นจากสวนของเขา แต่คนเหล่านั้นจับทาสคนนั้นมาแล้วก็เฆี่ยนตีแล้วก็ไล่ให้กลับไปมือเปล่านะครับ ก็เจ้าของรู้สึกยังไงนะครับ โมโหมาก แต่ว่าเจ้าของสวนจึงให้ทาสอีกคนหนึ่งไปหาพวกคนเช่าสวนอีกนะครับ คนเช่าสวนเหล่านั้นก็ทำจนทาสคนนั้นศีรษะแตกและทำให้เขาอับอายด้วยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ ต้องแก้แค้นใช่ไหมครับ ต้องพิพากษาทันที ต่อมาเจ้าของชายทาสอีกคนหนึ่งไป แต่พวกเขาก็ฆ่าทาสคนนั้นนะครับ และเป็นเช่นนี้กับทาสอีกหลายคนด้วย พวกเขาเฆี่ยนตีบางคนฆ่าบางคนด้วย ตอนนั้นเจ้าของตัดสินใจอย่างนี้นะครับ อย่างที่เมื่อกี้ผมอ่าน คืออยากจะส่งบุตรชายของตน คือเสี่ยงอันตรายมากใช่ไหมครับ แต่เจ้าของสวนก็คิดว่าแม้ว่าคนเช่าที่ ใจร้ายมากแต่เมื่อเห็นบุตรชายของเจ้าของคงจะเคารพ แล้วก็ยอมที่จะ ให้ภาษีแก่เจ้าของด้วยแต่พวกคนเช่าสวนพูดกันว่าอย่างไงนะครับคนนี้แหละเป็น ทายาท ฆ่าเสียเลยมรดกได้ตกเป็นของพวกเราก็เลยพวกเขาทำอะไรนะครับก็จับบุตรชายไปฆ่านะครับคือพระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนและเอาศพทิ้งไว้นอกสวนเจ้าของสวนนั้นทำยังไงนะครับก็ท่าน ก็จะมาทำลายเช่าสวนเหล่านั้นหมดเลยนะครับแล้วก็เอาสวนเอานั้นให้แก่คนอื่นเช่านี่เป็นคนต่างชาตินะครับปัจจุบันนี้ในคำอุปมานี้ เราได้เรียนอะไรบ้างนะครับ ประการแรกพระเจ้าทรงอดทนคนบาปนานๆนะครับ ความรักคือความอดทนพระเจ้าทรงอดกลั้นไว้นานกับคนบาปทั้งหลายพระเจ้าทรงอดทนต่อคนไทยด้วย ซึ่งเมื่อสองร้อยปีก่อนนะครับพระเจ้าทรงรักประเทศไทย ก็เลยส่ง พวกมิชชันนารี เพื่อที่จะประกาศข่าวประเสริฐคือเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เพื่อที่จะคนไทยก็เปิดตาใจ เชื่อพระเยซูได้ชีวิตนิรันดร์แต่จนถึงปัจจุบันนี้สองร้อยปีผ่านมาแล้วก็กี่คนยอมรับความรักของพระเจ้า และพระคุณของพระเยซูคริสต์พระเจ้ายังส่ง ส่งพวกมิชชันนารีเรื่อยๆมาเพื่อที่จะประกาศข่าวประเสริฐ ให้ชาวไทยก็เปิดตาใจเชื่อพระเยซูผมเองก็เมื่อเห็นพวกคนไทยกราบไหว้รูปเคารพหรือทำบาปตาหน้าเนื้อนางก็อกหักแต่ยังไงก็ตามก็ต้องอดทนแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐอย่างนี้เรื่อยๆเพื่อที่จะแม้แต่คนหนึ่ง ก็เปิดตาใจเชื่อพระเยซูและได้ชีวิตนิรันดร์นะครับประการที่สองคือการพิพากษาที่น่าสังเวชโดยผู้ที่ปฏิเสธและสังหารพระเยซูซึ่งพวกยิวนะครับ เมื่อฆ่าพระเยซูแล้ว หลังจากนั้นชีวิตของพวกเขาเป็นยังไงบ้างนะครับสบายดีไหมครับเมื่อ เอ ดี เจ็ดสิบก็ โรมทำลายกรุงเยรูซาเล็มหมดเลยนะครับหลังจากนั้นคนอิสราเอลเป็นประชาชนที่ไม่มีประเทศของตน จนถึง เอ ดี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ใช่ไหมครับก่อนหน้านั้นพวกเขา ถูกดูหมิ่น ถูกฆ่าตายมากน้อยแค่ไหนนี่เป็น ผลที่พวกเขาไม่ยอมรับพระเยซูเป็นพระเมสสิยาคือพระผู้ช่วยให้รอดและฆ่าพระเยซูเสียเพราะฉะนั้นในยุคนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับใครก็ตามเชื่อพระเยซู ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงรับเป็นบุตรของพระเจ้า แต่ผู้ที่ไม่ยอมรับพระเยซูเป็น พระบุตรของพระเจ้าคือพระผู้ช่วยให้รอดคนนั้นถูกพิพากษาตกนรกเสียนะครับ คุณจะเลือกทางไหนนะครับจากข้อความในวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรักของพระเจ้า และพระคุณของพระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงรักเราจนกระทั่งพระองค์ทรงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มานะครับเราจะไม่ยอมรับความรักนั้นหรือเปล่านะเพราะเราเป็นคนบาปหากเราไม่ยอมรับพระเยซูเราก็จะตายเพราะบาปของเรามันนำไปสู่การตายครั้งที่สองด้วยนะครับคือความตายครั้งที่สองคือตกนรกเสียเพราะฉะนั้นขอให้เราตัดสินใจในตอนนี้นะครับอยากจะเปิดใจเชื่อพระเยซูหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ได้ชีวิตนิรันดร์พระเจ้าทรงอวยพรนะผู้ที่ ปรารถนาที่จะ เรียนพระคัมภีร์ หรืออยากจะเข้าร่วมนมัสการ ก็ เขียนคำถามที่ inbox ได้นะครับถ้าอย่างนั้นผมจะแนะนำให้นะครับ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพร ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ